ทำยูทูบด้วยกันเนาะ มีคนเกลียดคนทิ้งมันก็ปกตินะคะ ก็เราอย่าไปใส่ใจตรงนั้นเนาะ เอาแค่พี่ พี่ พี่ธีรพงษ์มี สามพัน กับอีกเท่าไหร่คนติดตามเนาะ ก็เอา เอา เอาคนที่เขาเข้ามาให้กำลังใจเราก็อ่านคอมเมนต์เขาไปนะคะ เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนุ้ยนะคะ ขอบคุณมากนะคะนุ้ย กำลังพูดกับพี่ อ่า ธีรพงษ์นะคะ พี่ธีรพงษ์ มึงเข้าไปฟังวันนี้ ฟังพี่เขาพูดแล้วแบบ เออ <chuckles> ดูเขาจะแบบ เออ เหมือน เหมือนจะแบบ เออ แบบ แบบ เอ่อ ไม่อยากสู้เท่าไรเนาะ ขอบคุณมากนะคะแม่หวานที่มา <laughs> แม่หวานมาเฝ้าวิ เวทีให้หวือนะคะ ตอนหวือที่ อ่า กำลัง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่สวนป่า ลงแล้วบอกพี่สวนป่า ลงแล้วเหรอ? ก็เป็นกำลังใจให้พี่ธีรพงษ์ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าพี่เขาเคยผ่านไปแล้วเนาะ แค่ แค่คนที่ไม่มีเพื่อนเนาะ เดี๋ยววึงจะบอกนะคะ เดี๋ยววึงจะบอกว่าพี่ธีรพงษ์นะมีเพื่อนที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ แต่ไม่มีเพื่อนที่อยู่หลังบ้านที่คอยปรึกษาหารือกันนะคะ พี่ธีรพงษ์ไปทำผิดพลาดตรงที่นะคะ ตรงที่ขึ้นไลฟ์สดและมี มีติดเหลืองติดแดงนะ พี่เขาก็เลยแบบเออตกใจตรงนั้น ก็เลยไปลบคลิปตรงนั้นทิ้งหมดนะคะทุกคน ชั่วโมงก็เลยหายนะคะ ชั่วโมงก็เลยหาย ทีนี้ก็เลยมาหาชั่วโมงอีกครั้งนะคะทุกคน แต่พี่เขาเป็นคนทำงานนะคะทุกคน เป็น เป็นคนทำงานก็เลยไม่มีเวลาจะไปวิ่งบ้านโน้นบ้านนี้ที่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ วึงก็เลยขอเป็นกระบอกเสียงนะคะ ขอเป็นกระบอกเสียง อืม ให้พี่ธีรพงษ์นะคะทุกคน เขาก็จะขึ้น วันนี้ที่เพิ่งเข้าไปนี้ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าตอนกี่โมงนะ <chuckles> เขาจะ ก็จะ ก็จะขึ้นตอนที่แบบ เออ เลิกงานบ้านเราเนาะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ บึงก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ใครที่รู้จักกับหวึง บี เค Channel ก็ไปให้กำลังใจพี่เขาด้วยนะคะ สวัสดีพี่บอยแซบนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึง บี เค Channel นะคะ เดี๋ยวหวึงจะ หวึงจะ อืม หวึงจะขอให้พี่ๆเขามาช่วยนะ พี่เทระ พี่ธีรพงษ์การหาชั่วโมงเนี่ย เกรงใจใครน่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่าทุกๆคนก็ขึ้น ก็ ก็ขึ้นเนาะ ก็ขึ้นหาชั่วโมงกันทั้งนั้น เวลาคนผ่านเขาก็ยังขึ้นเลยเหมือนหวึง บี เค Channel นะ หวึง บี เค Channel ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็เหรียญก็เห็นแล้ว เห็นรายได้แล้วนะคะ แต่หวึงก็ยังมาขึ้นไลฟ์สดเพื่ออะไรใช่ไหม หนึ่งมาเพื่อการมองเห็นนะคะ สองมาก็เพื่อไม่อยากให้เขาตัดชั่วโมงเรา สี่พัน ชั่วโมงนะคะ นั่นคือจุดประสงค์และก็เป้าหมายของหวึง บี เค Channel นะคะ สวัสดีพี่สบานะคะ ขอประแจแหน่ <laughs> ต้องขอประแจด้วยใช่ไหม อา วึงเอาให้แล้วนะคะพี่ชบา ขอบคุณมากนะคะพี่ชบา คือวึง วึงอยากจะขอให้พี่ พี่ พี่ธีรพงษ์นะคะทุกคน คือทุกคนน่ะ ผ บางทีบ้านที่สองเนี่ยก็ต้อง ก็ผ่านไปแล้วนะ แต่พี่ธีรพงษ์บ้านแรกยังแบบ ยังไม่ผ่านเลยนะคะ พี่ถาปณีสวัสดีนะคะ พี่ถาปณี ขอบคุณมากนะคะ พี่ถาปณีนะคะ พี่ธีรพงษ์เป็นคนที่แบบเกรงใจ เกรงใจพี่ๆเพื่อนๆมากนะคะทุกคน แล้วก็วุ้นก็เข้าใจนะ เพราะว่ากลางวันพี่เขาทำงานนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งเรามี มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ มีโทรศัพท์เครื่องเดียว วึง วึงอยากให้แบบช่วย ช่วยพี่เขาให้ผ่านชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงไปนะคะทุกคน เขาเคยผ่านไปแล้ว สี่พัน ชั่วโมงนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่า แต่เขาไม่รู้ว่าจะแบบไปทำอะไรแบบประมาณนี้เนาะ ไม่มี ไม่มีที่ปรึกษานะคะ ไม่มีที่ปรึกษา พอดีเห็นเหลืองเห็นแดงพี่เขาก็ตกใจนะคะ ในการขึ้นไลฟ์สดเนาะ เราไม่รู้จักใครนะคะ เขาก็เลยแบบ เออ ไปลบคลิปไลฟ์สดนั้นทิ้งหมดนะคะทุกคน ชั่วโมงมันก็เลยหายตรงนี้นะคะ ก็ขอนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ชาว YouTube ด้วยกันที่เคยทำ YouTube เก็บชั่วโมงด้วยกัน เก็บหลังคาด้วยกันนะคะ เข้าไปให้กำลังใจพี่ธีรพงษ์ Channel ด้วยนะคะ <laughs> ขอนะ